คันนี้นะครับ มีรถตักพร้อมกับเป็นรถบรรทุกดิน ผิดคาดครับ รถเอามาทิ้ง เศษวัสดุที่ ข้างปั๊มปตท.นะครับ ไปเจอพญานาคครับ โอ้ขอบพระคุณครับพี่ขอบพระคุณนะครับ ท่านครับสวัสดีครับทนายจิมมี่ครับผมทางเท้ารอบเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ครับหลายถนนครับ ครับ เข้าใจว่าน่าจะมีการตัก เศษวัสดุพวกนี้ควรจะนำผมตามเรื่องนี้มาหลายเดือนครับ ตามเรื่องลำรางสาธารณะที่อยู่หน้าบ้านของท่านเลขา สวัสดีครับ ทนายจิมมี่กฤษฎาเวียงวลัยครับ เกี่ยวกับ ทางเท้าฟุตบาทนะครับซึ่งผมได้ติดตามเรื่องนี้มาหลายเดือนแล้ว ทราบว่ามีการทำทางเท้าฟุตบาทปรับปรุงนะฮะทางเท้าฟุตบาทรอบเมืองกาฬสินธุ์งบประมาณ 20 กว่าล้านบาทเศษนะครับ หลังจากที่ได้ติดตาม โครงการนี้มาปรากฏว่าผมได้ไปพบนะครับ ได้ไปพบว่ามีการขนดินและเศษวัสดุ ออกไป ไม่ได้เอาไปเทในจุดที่กำหนดของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับจุดแรกที่พบก็คือข้างปั๊มน้ำมันปตท.สามแยกโนนตาลทางเข้าเมืองกาฬสินธุ์ส่วนจุดที่2เนี่ยหน้า ทางเข้าตรงข้ามทางเข้าร้านกาแฟ นานาชาติ ริมคลองฮีโร่ เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ครับเบื้องต้นเป็นอย่างนั้นครับ หลังจากที่ตรวจพบแล้วผมพยายามตามสืบเสาะ ว่ามีการขโมยดินหรือเอาดินออกมาจริงหรือไม่นะครับได้ไปตรวจพบ รถ ที่ตัก หน้าดินและเศษวัสดุ บริเวณหน้า ศาลกาฬสินธุ์นะครับข้างโรงพยาบาลกาฬสินธุ์เนี่ยตักเศษดินแล้วก็มีการนำไปออกไป ทิ้งนอกบริเวณ ที่ไม่ใช่ของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะครับ ก็เลย ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาที่ปปช.แห่งนี้ผมพยายามที่จะสอบถาม ไม่ว่าจะเป็นท่านนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ ครับสอบถามในที่ประชุมนะครับรวมถึงยื่นกระทู้ถาม ในฐานะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ไปแล้วแต่ปรากฏว่า ท่านประธานสภาเทศบาลขออนุญาตนะครับท่านประธานสภาเทศบาลไม่ได้รับกระทู้ของผมอ้างว่าเป็นกระทู้ที่ ผิดกฎหมายตามมาตรา 90 ตามข้อ 90 นะครับครับ หลังจากนั้นผมก็พยายามติดตามตรวจสอบแต่ก็ไม่ได้ความคืบหน้าว่าเกิดผลอย่างไรเช่นมีการติดตามไหมเป็น แจ้งความดำเนินคดีกับคนที่ขโมยไปไหมนะครับก็ไม่ได้ผลวันนี้จึงจำเป็นที่จะต้องมายื่นปปช.เพื่อที่จะให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดครับ
ทางปปชรับเรื่องแล้วทางให้ข้อมูลว่ายังไงบ้างครับ
หลังจากที่ปปช.กาฬสินธุ์รับเรื่องของผมนะครับก็จะ เบื้องต้นจะเร่งดำเนินการพร้อมกับ รับปากว่า เป็นเรื่องที่สำคัญประชาชนให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับเบื้องต้นเป็นอย่างนั้นครับ